เออ ของขลัง
สิบศอกเอาเรียนว่าสิบศอกนี่เอา
เอาแม่ ท่วมหัวเลยเด้นี่
พับเนี่ยมาถึงศอกให้เบิ้ง
ศอกไปเนาะบ้านนี่
เจ้ามา
เออเอา
ปล่อยมันศอกมาฐานคน
เออคนยาวเนี่ย เอาผู้ยาวก็ผู้สั่นบัดนี้ เออ
สาม
สาม สี่ ห้า
เกินเก้าศอก
หก
เจ็ดศอกลาม
เจ็ดศอก
ลามเสื้อข่อยไอ้เทียมมันเทียม
จักบาทละบัดนี้ จักบาทละ
ศอกลามแค่ที่นี่ไผบอกว่าเศร้าไผขานจะตึก
จักบาทละ
พันบาท
พันบาทพอดี
พันบาทสนใจติดต่อสอบถาม
เฮ็ดเจ็ดศอก
เจ็ดศอกลาม
เจ็ดศอกลาม โอ้ประมูลราคากันขนาดครับแห ช่วงนี้ป้าขึ้นไร
อันนู้นเสียเงินสองเสียสิคันนู้นโมเงินเสียใจเรา
เอาเงินสองเถื่อ
มื้อนี้ง่วงบ่ได้ขายบ่ขายแหครับ
ขายแห
ขายบ่ไหลได้ แน่แปดร้อยว่าไปลูก
ไปว่าซื้อหกร้อยเลย
ใส่ละเผามันเฮ็ดอย่างดีบ่เผามันน่ะเผาใส่ละ
พันตาฮี่ตาหนึ่งให้ซื้อ
อ๋อ
เรียบร้อยพี่ผู
เหลือแต่ผูกเอา
ได้ยังไง
กำลังต่อรองกันอยู่
เอาเก้าร้อยให้ลูก เอาแปดร้อยจกมา
จกมาเลยเอาเอาจกมาเออ
นี่ต้องเป็นของแท้
ของแท้
เยี่ยมมาก
ชื่อแห่เจ้า
นี่ นี่ต้องของแท้
นั่นละแนวแนวสิได้กิน แนวสิได้กินแนวสิได้กิน
ต้องต่ออะไรราคาพันหนึ่งลดแปดร้อย
บ่ต้องทอดเลยบ่
ไว้ไว้ไว้เสาหน้าจะกี่ใจเราใจสด
ซื้อ
ต่อรองได้
สอบสอบ
เจ็ดศอกกว่าครับ
แม่เก้าศอกเก้าศอก
สอบเองด้วย
เอาจะแทกมึงอ่ะ
คุณ
เจ็ดศอก
ศอกพอแล้ว
เก้าศอก
เจ็ดศอกก็เผา
โอ้เก้าศอก
อ้าว ซื้อขายเรียบร้อย
โอ้สิบศอกยินบ่ลุงสิบศอกศอกเออสิบสองแม่นพวกเรา
ได้ละ มีอีกเยอะบ่แหนั่นเขาว่ามีอีกเยอะบ่แหนั่น
มีมีแห
สิเอาเฮ็ดจังไดโทรมา
ไปติดต่อสอบถาม
เบอร์ใดล่ะบัดนี้
เอาจะเอาจะ
สิสั่งสิเอาเบอร์ใด
บ่บอกเบอร์หรอกมันขายถือหลาย
สิบแปดศอกนี่มีบ่ มาแล้วครับพี่น้องสำรวจอัปเดตราคาควายล่าสุดกับ ตลาดห้วยฝ้ายพัฒนาครับอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี บรรยากาศ คึกคักพอสมควรนะครับผมมื้อนี้นะครับ สำหรับท่านที่ตามหาควายไปเลี้ยงรีหูราคากลางปัจจุบันนะครับผมนะครับผมช่วงเช้าๆครับมื้อนี้ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมกค หกเจ็ด ครับพี่น้องสำรวจอัปเดตราคาควาย ไปพร้อมๆกันเลยครับพี่น้องไปครับ เอาเทิกสองแม่ทองหนึ่ง <laughs> รุ่นนี้รับนะครับตัวหน่อยๆนี่
เปิดไว้บ่แพงเลยตัวละสองหมื่นห้าร้อย
ตัวละสองหมื่นอีกห้าร้อย
ครับ
ราคาห้องไว้
ซื้อเครื่องตัดหญ้าใช้เขาตัดเขา ครับเขาหญ้าอะไรครับผลบ่ดี
<laughs> ซื้อเครื่องตัดหญ้า นี่ครับ ปล่อยเฉยเลยเนาะ อันนี้ครับตัวละสองหมื่นก็อีกห้าร้อย
แปดพันกว่าตัวละสองหมื่นห้าร้อยครับ
สองหมื่นห้าร้อยเนี่ยครับเบิ่งเอาครับต้นโต
ไปเอา
ราคาห้องไว้นะครับผมส่วนสูงกันร้อย สามสิบนี่ครับเส้าหาถึงสามสิบสายเทิร์กนะครับผมเบิ่งกับเปรียบเทียบอันนี้ราคาห้องไว้นะครับมันเป็นราคาขายนะครับต่อรองได้คือเก่า สายเทิร์ก เทิร์กสอง หนึ่งสองราคาสองหมื่นห้าร้อย
ด่วนด่วนเลยนี่ไปซื้อเครื่องตัดหญ้าไอ้เด้นี่เครื่องตัดหญ้า
ด่วนด่วน
แปดพันกว่าบาทของฮอนด้าไป
นี่ครับ เครื่องตัดหญ้ากับแปดพันกว่ามาในแม่ท้องแล้วครับจักบาทครับ
แม่ท้องมันเปิดไว้สี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้าท้องยักเดือนนะครับ
สี่หมื่นห้าท้องหกเจ็ดเดือนที่ใบผสมพร้อมแล้วผสมล้านห้าแสนไป
ท้อง ท้องหกเจ็ดเดือน มีมีใบผสมพร้อม
ครับ
ล้านห้าแสน
ผสมผสมไอ้พ่อล้านห้าแสนไป
ครับผม ประกันท้องหกเดือนเจ็ดเดือนครับ
ครับกำหนดข้อในปลายเดือนกันยา
ครับผมตัวนี้ครับประกันท้องให้ โอ้
รับประกันท้องให้เลย
อ่างยาว
สูงร้อยสี่สิบ
ประมาณร้อยสี่สิบความสูง เปิดไว้สี่สิบห้า ประกันท้องหกเดือน
น้อยว่าครับ
นี่ครับถ่ายเพิ่น
ท้องแล้ว
ตัวท้องเรียบร้อยสูงร้อยสี่สิบ โอ้นิ่งดีตัวละ อ้าวไพ่มักควายทองครับตัวนี้ประกันทองให้หกเดือน เจ้าล้านห้าแสน
ครับผสมพอล้านห้าแสนไปครับมีใบเอกสารนั่นครับ
ครับผม หนาดี มึงความหนา
เอกสารให้ครบชัดเจนเรื่องจริง
หนาอ้างดี โอ้ยอันนั้นเป็นร้อยกัดอะเหลือบ <laughs> นี่ใบผสมก็มี
มีมีครับผมมีเอกสารอ้างอิงสุดยอดเลย
ใบหลอดให้ นี่ครับ โอ้นี่ครับกำหนดคลอดกับกอย่อกันยุ่งตัวนี้ <laughs> ว่าแม่น
กันยา
พ่อย่อพ่อย่อ
กันยายนครับผม
พฤศจิกา เอาเบอร์โทรไปครับ
ครับศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ดเจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดสามสามครับ
สี่เจ็ดสามสาม
ครับ
ตัวทองเรียบร้อย
ตัวท่องเรียบร้อยมีคลิปตัวท่อง
ประกันทองให้เลย
ประกันครับ
โอ้ที่เด็ดครับสี่สิบห้า
สี่หมื่นห้าพัน
ต่อรองได้ เบิดมือ
ครับด่วน
<laughs> นี่ เดือนด่วนว่าตัวนี้ครับที่เด็ดเพิ่น เหมาะครับตัวนี้ แม่ลูกบ่น้องเรื่อยๆครับน้อง
แม่ลูกครับ
อ้าวไปหาแม่ลูกอยู่
กล้วยลูกแรก
ลูกตัวแม่ยังดี
ครับโอ้ยเบิ่งลูกมันบ่แม่นหรอกฟัก
นี่ล่ะ <laughs> อันนี้แม่ลูกครับคมนี้บาทน้อง
พวกนี้ห้องไว้สี่หมื่นพัน
สี่หมื่นอีกพันหนึ่ง
ครับผม
ราคาห้องไว้เนาะ
ครับต่อรองกันได้
ห้องไว้ครับต่อรองกันได้นะครับ
เกษตรกรซุมื้อนี้จับต้องได้ละกล้วย
สี่หมื่นก็อีกพันหนึ่ง
ครับ
ลูกแม่แบบงามเลย อันนี้แม่เพิ่นอันนี้ลูกสาว นี่ครับลูกสาว
ลูกบ่แม่นหรอกฟักลูก
โอ้นี่ครับประมาณจักเดือนอ่ะน้อง
ลูกประมาณห้าห้าหกเดือนนี่ครับ
ห้าหกเดือนนี่ละแม่ผสมใหม่หรอหรือยังไงหรือยัง ยังอยู่เนาะเอาแม่ลูกครับสี่หมื่นอีกพันหนึ่งแม่ก็สูงร้อยสามสิบ สามสิบห้าสามสิบหก
ได้อยู่แล้วครับ
นี่ครับเบิ่งหน้าตาแม่เบิ่ง
ว่าลูกแรก
ควายลูกแรกพร้อม นี่หน้าตานิ่งไว้อีหลานิ่งไว้นะครับผมโคมนี่ แม่ลูกลูกตัวเมีย ลูกงามดีเป็นเหลืองก็เด็กหน่อยอยู่ผมละบัดนี้ อันนี้ควายแม่ลูกครับ มาแม่มาหาแม่แม่ มาหาแม่แม่อีหละ นี่ครับสี่หมื่นอีกพันหนึ่ง
ครับ
อยากอยาก
อยาก
มมีตำหนิหยัง
บ่มีครับรับประกันตำหนิให้
ประกันตำหนิให้
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยเอาเบอร์โทรไว้น้อง
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่แปดห้า
สี่แปดห้า
สี่เก้าเจ็ดศูนย์
สี่เก้า
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
ครับผม
คมเดียวนี่บ่
ต้มเดียวนี่ครับ มันก็อีกเช้าหนึ่งครับ
เด็กหญิง ตัวนี้บ่อ๋อรูปร่อนี่บ่จุงนี่บ่
ครับรูปร่อนล่ะ
แม่สาวแล้วในบัดนี้
บอกน้ำเพิ่นเลยครับราคา
สามหมื่น สามหมื่นสองหรือสามหมื่นเอ็ด
สามหมื่นสอง
เอาสามหมื่นสองกับสามหมื่นสองโอ้บอตีมาปากเลย <laughs> นี่ครับแม่สาวสวย สูงร้อยยี่สิบห้าบวก
เท่าไหร่
สองหมื่นเอ็ดบ่รู้หันหรือเท่าไรก่อนเพิ่นว่า สองหมื่นเอ็ดบ่ สามหมื่นเอ็ด อ๋อ <laughs> สองหมื่นเอ็ด นี่ครับ แม่สาวสวยเบิ่งถ่ายเบิ่งดาก สามหมื่นหนึ่งเออสามหมื่นสอง นี่ครับสามหมื่นสองพันบาท ข้อตันจะรูอยู่ตัวนี้ นี่ครับแข้งขาเกือบเรียบ
เอาต่อหยางขั้นซื้อก็ไปซื้อ ทราบบ่ได้เสียค่ารถ
เบิ่งถ่ายครับ แม่สาวสามหมื่นสองพันบาท
บ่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 
สามหมื่นสอง
นี่
เบอร์โทรเอาเบอร์เดียวกันบ่ครับเบอร์โทรเฮา แม่นบ่เบอร์โทรเขานั่นบ่ เอาเบอร์โทรหมอนั่นเนาะ เอาสามหมื่นสอง แม่สาว โอ้ ถ่ายก็ดีครับ อืม เบิ่งถ่ายเบิ่งดาก เขาถ่ายอยู่ หมอเอาเพิ่นอยู่นี่แหละของรูปร่อนี่แหละครับ นี่อะไรก็โทรมา
แม่นก็แต่บ่แม่นก็แต่ขาดอกพุดจน กระจกหัก
เนี่ยคือรูปมันคักแต่บ้านนี่ รูปมันค่อยงามบ่พ่อ ตัวแม่ตัวผู้นี่
ตัวแม่ครับตัวแม่
โอ้รูปเบิ่งกันขนาดเลยบ่
ขายเหรอตัวลูก
ขายแล้วบ่จ้าบาทแล้วพ่อ
ขายสองหมื่นกว่า
โอ้นี่ครับมาบ่ทันครับซื้อขายเรียบร้อยแล้ว กำลังกินดองกัน <laughs> พูละเป็กละเป็กครับผมสองหมื่นกว่าบาทครับแม่นี่แม่สาว สองหมื่นสิบห้าร้อยนี่ครับราคาซื้อขายจริงก็อาจสิบ่อ้วนมาได้นะครับผมก็เอาไปเพี้ยนเอาสองหมื่นกว่าบาท พอเลี้ยงอยู่ครับนี่ก็ได้นี่เพิ่นซื้อแล้วก็จน กินกาแฟห่อนกันละ นี่ครับซื้อเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ราคาซื้อขายจริง ส่วนกินกาแฟห่อนกัน ตามราคาเพิ่นล่ะครับ ผู้น้อยครับ เบิ้งเปรียบเทียบ หมื่นสามพัน
ห้าร้อย
ห้าร้อย เหลืองเหลืองอุยหุย ประมาณหกเจ็ดเดือนนี่เนาะบ่เกินแปดเดือนหรอกเต็มที่
เดือน
หกเดือนเจ็ดเดือนหมื่นสามพันห้าร้อย ใครต้องการรุ่นนี้ครับผมหมื่นสามพันห้าร้อย เอาไปเป็นเครื่องตัดหญ้า ต่อรองเอาไปเลี้ยงนะครับตาแต้มแก้มจ้ำดีครับเบิ้งโครงสร้างเพิ่นสูงกับประมาณเมตรสิบห้านี่ละ
เงาดี
หน้าตาดีอยู่ สิขายก็ซื้อเครื่องตัดหญ้าตัวบัดอย่าขายก็ขายได้ขึ้นอยู่เนาะเครื่องตัดหญ้าซื้อมาขายขึ้นมาเลยบัดนี้ ซื้อหมื่นกว่าบาทต่อรองได้อยู่เนาะน้องเนาะ
ครับต่อรองเลย
หมื่นสามเครื่องตัดหญ้ากับแปดพันเด้ตัวนี้หมื่นสาม บ่ต้องเติมน้ำมันเอาไปกินหญ้าเลย หมื่นสามพันเถิกหน่อยรูปรอ ตาแต้มแก้มจ้ำเบื้องเขาครับเขาดีๆเลยเขายังกลมๆอยู่ เล็กหน่อย สูงเมตรสิบห้านี่ละ นี่ครับโครงสร้างเพิ่น สูงกับประมาณเมตรนิดๆเด้อพี่น้องตัวนี้นี่ครับเบอร์โทรเบอร์ใดน้อง
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สองหนึ่งห้า
สองหนึ่งห้า
สี่สี่สองสาม
สี่สี่สองสามนี่ เชิงหน่อย
ดูตัวนี้ว่าไร
หยอกกันเลยทางนั้น
ดูตัวหน่อยว่าไร
ใส่กันแล้ว แม่สาวตัวนี้
ครับแม่สาวหน่อย
แม่สาวน้อย ถ่ายสวยๆ พ่วงหางดีๆ เปิดราคาไว้
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แม่สาวสวย หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย โอ้หน้าตาดีพร้อม
แปดเดือนกว่าครับ
หน้าตาดีประมาณแปดเดือนกว่าๆครับผมตัวนี้ แม่สาวน้อยสวยๆ เนื้อโครงสร้าง หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย สูงกับประมาณเมตร เมตรสิบ แม่สาวหน่อยถ่ายดีครับตัวนี้ เบื้องถ่ายเบื้องยัง โอ้นี่ครับ เหมาะอยู่ ใครหาแม่สาวอยู่ นะครับผม ถ่ายใหญ่ดีเนาะ นี่ครับเบื้องถ่ายเบื้องยังเพิ่น ต้นโต อืมหน้าตาดี เอาเพื่อมีผู้มักอยากได้โทรมาเบอร์ใดครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สามแปดเก้า
สามแปดเก้า
เจ็ดสามเก้าสอง
เจ็ดสามเก้าสอง อำเภอ
พนาครับยกมณีฟาร์มครับยกมณีฟาร์ม
พานา หยกมณีฟาร์มนี่ที่เด็ดเพิ่น แสดงว่าเรือหลายตัวที่ครับอยู่คอกนี่
ครับกับมีเนี่ยอยู่ครับ
ว่าได้มีอยู่ว่าได้ชมอยู่เนาะครับเนาะ
ครับครับครับอะไร
นี่ครับผม เชื่องดีบ่ยืนบ่ติงบ่ปากเลย นิ่งขนาดเลย นี่ครับยกมณีฟาร์มเพิ่นว่าหน้าตา เอา พอต่อรองอยู่ครับตัวนี้ก็ได้หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แม่กับลูกอยู่ครับนี่
ครับครับแม่ลูกครับ
อ้าวไปหาแม่ลูกอยู่ ลูกโต
แม่ลูกสองหาครับ
ลูกตัวแม่หรือตัวผู้นั่น
ตัวผู้
ตัวผู้ นี่ลูกลูกชายเพิ่น อันนี้แม่ โคมนี่เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าร้อย
สองหมื่นห้าพัน
<laughs> สองหมื่นห้าพันครับ ลูกตัวเถิก แม่ก็โครงสร้างดีครับร้อย สามสิบนี่ละ
สามสิบกว่าๆครับ
สามสิบนะครับ ลูกไส้ ก็รับขี่ให้ สองหมื่นห้าพันบาท ตัวนี้แม่นบ่ครับ
บ่บ่
บ่แม่นเนาะ แม่ลูกครับ เอาเพื่อมีผู้มักจากไดโทรมาเบอร์ใดครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สามสี่หก
ครับ
ตะการเฮา
ประกาศ
นี่ครับแม่ลูกครับ เบิ่งหน้าตาแม่คักๆก่อน
แม่ดี ใส่ได้
แบ๊วแบ๊วขนาดเลยหน้าตาแจ๋วขนาด ยังไงอีกล่ะฮะ เบิ่งถ่ายให้ นี่ถ่ายลูกชาย ครับถ่ายแม่ แม่ลูกสองหมื่นห้าพันนะครับผมตามสภาพเรื่องราคา ตัวดีก็ตามราคานะครับผม แม่ก็สิขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อย เอาไปเพี้ยนเอานะครับผมแม่ลูกลูกตัวผู้ แม่สูงประมาณเมตรสามสิบนิดๆนะครับ อ้าวตัวแม่กับตัวผู้ตัวนี้ ตัวตัวเจ้าหวานอะไรนี่
คู่นี้หมื่นหมื่นสี่ครับคู่นี่
<laughs> คู่นี่เอาหมื่นสี่ถึงตัวละเจ็ดพัน อันนี้พ่อพันเนาะตัวนี้เนาะ ตัวนี้พ่อพันครับไปหาพ่อพันอยู่ พ่อพันเลือดร้อย ตัวนี้พ่อพันอันนี้แม่พันแจ้ง ราคาเดียวกันเลย
นะครับ
ตัวละ
หมื่นสี่คู่นี่
ตัวละเจ็ดพันนั่นแหละตีเอาง่ายๆนะครับผมคู่นี่หมื่นสี่
พร้อมส่งห้าร้อยโล
ความทรงอีกพันโลเลย ปันพูดไปเลย <laughs> เห็ดเป็นสมไปเลยวันนี้ นี่ครับโอ้ทองคือปุ่งนี่แท้
กินหลายกินหลาย
กินหลาย กินหลาย มันกินหลายหลายครับตัวนี้คู่นี่หมื่นสี่
ปึ๊กเนี่ย
ตัวละเจ็ดพัน
สีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว
อันนี้ใครอยากได้พ่อพัน พ่อพันกับแม่พัน
ได้แม่
ส่วนสูงกับประมาณเมตรเมตรนิดๆนี่แหละ
ห้าพัน มองขาย
เออ
ร้อยโล
นี่ครับนี่พ่อพันธุ์เฮาเอาโทรมาเบอร์ไหน
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สี่ห้าสาม
สี่ห้าสาม
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ครับ
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
ครับผม
นี่ พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ครับผม เหมาะขนาด
เดี๋ยวรีบจ่ายเข้าไป
มาครับบัดนี้
ห้าร้อย
ปาเจ๊กเจริญ เปิดราคาไว้
หมื่นหกพันห้า
หมื่นหกพันห้าร้อย
หมื่นสิบห้าร้อย
หมื่นสิบห้าร้อย
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ห้าพันห้า
หมื่นห้าพันห้า
หมื่นสองพันห้าร้อย
หมื่นสองพันห้าร้อย เบาเบา
หมื่นห้าพันห้าหมื่นเจ็ดพันห้าหมื่นสิบห้าร้อยหมื่นหกพันห้า
นี่หาโตลวดครับมือนี่
ครับเลือกสองแม่สาม
เทิกสองแม่สามเอา เทิกสองแม่สามครับผมนี่เบื้องหน้าตา หน้าตาหน้าตาหน้าตา เบื้องแข้งขาครับ เบื้องท้ายวันนี้ ตัวแม่ อ้าวตัวนี้ก็ขวางทางออกไป เดินหน้าไปเผือก ให้เผือกเดินหน้าไปก่อน
ท่านไม่ขานจะชื่อ
นี่ครับเบื้องท้ายเบื้องท้าย
ยอมเลือด
ท้าย ตัวแม่ตัวเถิก ตัวแม่ตัวแม่ ตัวเถิกนะครับข้างกลางนี่เป็นตัวแม่ล้วน ซ้ายกับขวาเป็นตัวเถิกนะครับผมนี่ เถิก นี่ครับเบื้องลาดฟาดอีกครั้งหนึ่งส่วนสูงสูสีกัน ร้อยยี่สิบห้านะครับผมประมาณร้อยยี่สิบถึงร้อยยี่สิบห้า นี่เอาเบอร์โทรไปปะ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
แปดสามศูนย์
แปดสามศูนย์
สามสี่สองสอง
สามสี่สองสอง ป๋าเจ๊กเจริญ เออ ของขลัง
สิบศอกเอาเรียนว่าสิบศอกนี่เอา
เอาแม่ สวมหัวเลยได้นี่
พับเนี่ยมาถึงศอกให้เบิ้ง
ศอกไปนอกบ้านนี่
เจ้ามา
เออเอา
ปล่อยมันศอกมาฐานคน
เออคนยาวเนี่ย เอาผู้ยาวก็ผู้สั่นบัดนี้ เออ
สาม
สาม สี่ ห้า
เกินเก้าศอก
หก
เจ็ดศอกลาม
เจ็ดศอก
ลามเสื้อข่อยไอ้เทียมมันเทียม
จักบาทละบัดนี้ จักบาทละ
ศอกลามแค่ที่นี่ไผบอกว่าเศร้าไผขานจะตึก
จักบาทละ
พันบาท นี่ขายแหนี่ ไปไหมรัฐบาลขายแห
ว่าจะไหม โอ้
เออเลือดเลือดย่อมนี่นี่
พันบาทพอดี
แต่สารนี่แหละ
พันบาทพอดี
พันบาท
โอ้
ใจติดต่อสอบถาม
แหเจ็ดศอก
เจ็ดศอกลาม
เจ็ดศอกลาม โอ้ประมูลราคากันขนาดครับแห ช่วงนี้ป้าขึ้นไร
อันนู้นเดี๋ยวเงินสองเสียสิคันนู้นบ่เงินเดี๋ยวจอยเรา
เอาเงินสองเถื่อ
มื้อนี้งัวบ่ได้ขายมาขายแหครับ
ขายแห
ขายแห
แหกัน แหกันแหไม่เท่าบ่
พันบาท
แหแหบ่เท่ารักมากเจ้า
สิบเอ็ด เจ็ดสองบอนสี่
โอ้ลุ่มแหขนาด
ไปบ่เศร้าไปขาดเอา
<coughs> มันสิคู่เขียวกันว่ามันเนี้ยมาพื้นเดียวหนึ่งแหกันได้
บ่ใช่เขาหรอบ่
ไม่ได้พูดอยากได้ ใส่เผาเรียบร้อยบ่นี่
เนี่ยมันคนการ์ตูน
เขาท่าอยู่บ่
ว่าข่อยเฮียหลายเลยข่อยเจ็ดผืนอยู่เฮือน
<laughs>
ขายบ่ไหลได้
แน่แปดร้อยว่า
ข่อยลูก
ข่อยว่าซื้อหกร้อยเลยเนี่ย
ใส่ละเผามันเฮ็ดอย่างดีบ่เผามันน่ะเผาใส่ละ
พันตาฮี่ตาหนึ่งให้ซื้อ
อ๋อ
เรียบร้อยพี่ผู
เหลือแต่ผูกเอา
ได้ยังไง
กำลังต่อรองกันอยู่
เอาเก้าร้อยให้ลูก เอาแปดร้อยจกมา
จกมาเลยเอาเอาจกมาเออ
นี่ต้องเป็นของแท้
ของแท้ของแท้
เยี่ยมมาก
นี่
นี่ต้องของแท้
มันงามไหนเนาะแห
นั่นละแนวมันแนวมันจะได้กิน
เออ
แนวมันจะได้กินแนวมันจะได้กิน
มันต้องต่ออะไรราคาพันหนึ่งลดแปดร้อย
บ่ต้องทอนเลยบ่
ไว้ไว้ไว้เสาหน้าจะกี่ใจเราใจสด
เห็นจะซื้อ
ต่อรองได้
สอบเบิ่งสอบเบิ่งอย่า
บ่
เจ็ดศอกกว่าครับ
พันกว่ากัน
บ่แม่นเก้าศอกเก้าศอก
สอบเองโลด
บ่ เอาจะแทรกเบิ่งเอา
พุทธ
ไว้ว่าเก้าศอก
ศอกพอแล้ว
ไว้ว่าเก้าศอก บ่เก้าศอกสองเก้าอันนั้น
อ้าว ซื้อขายเรียบร้อย
สิบศอกยินบ่ลุงสิบศอกกับศอกผู้นี่
ได้ละ
เออสิบสองแม่นพวกเรา
มีอีกเยอะบ่แหนั่นเขาว่ามีอีกเยอะบ่แหนั่น
มีมีแห
สิเอาเฮ็ดจังไดโทรมา
ไปติดต่อสอบถาม
เบอร์ใดล่ะบัดนี้
เอาจะเอาจะ
ฮะ
สิสั่งสิเอาเบอร์ใด
บ่บอกเบอร์หรอกมันขายถือหลาย
เอาจัก สิบแปดศอกนี่มีบ่ มีแต่เจ็ดศอก
บอกเบอร์มันบ่ได้ขายเอามาขายตามมาตรฐานนี่นะ
เออเอามาเอามา
ไปอะไรมาอยู่บอลในฝ่าย
นั่นนั่นเขาเอาแย่งกันไปละพูนไปแล้ว
แย่งกันนะ
โอ้ยขายดีเกลือแหนี่ล่ะ เผือกน้อยไอ้บาทละพ่อนี่เผือกน้อยไอ้บาทเผือก
สองหมื่นพัน
สองหมื่นก็อีกพันหนึ่ง เผือกน้อยขาวๆนี่ครับ ไปหาสายเผือกอยู่ พอพัน <laughs> พอพันเลือดก่อย สองหมื่นหนึ่งพันบาท โอ้ เบอร์โทรบ่มีเด้อพี่น้องบอกไปก่อนสองหมื่นก็อีกพันหนึ่ง ควายก็สิประมาณสองปีบ่ หรือปีกว่าๆนี่บ่ ปีปลายๆคือก้มหน้ากินหยังบ่มีหญ้าให้กินได้ครับ <laughs> หากินหญ้าบ่มีหญ้าเด้ ท่านว่าเมื่อบุญ สองหมื่นหนึ่งพันบาท นี่ครับเบื้องเขาเบื้องหยังเพิ่นส่วนสูงก็ประมาณเมตรยี่สิบนี่นะบ่เกินนี่ นี่ครับสองหมื่นพันหนึ่งเบอร์โทรบ่มี ทายราคากลางให้ฟังครับผมมองขายก็สิ ใต้สองนี่ละหรือสองนี่ละ สองหมื่นพันหนึ่ง เผือกเผือกรูปรอ